เช้าแบบ เช้ามืด ใช่ ตอนนี้เราก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำแล้ว งั้นไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็กำลังจะมาทาครีมบำรุงกับแต่งหน้านะคะ ไม่รู้จะทันรถหรือเปล่า
ทำไมกูต้องมาถ่าย ซื้อถุงเท้าขึ้นมา อยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะ เฮ้ยอย่ามาถ่ายหัวเม่ง
ให้กูถ่ายยังไงไม่เห็นหัวแม่งมึงอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินขึ้นตึกเพื่อพาเพื่อนไปเข้าห้องน้ำนะคะ เราถึงโรงเรียนแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา
เจ็ดโมงสิบสี่
เจ็ดโมงสิบสี่นาทีถึงโรงเรียนวันนี้เร็วมากนะ เพราะปกติมาถึงเจ็ดโมงยี่สิบถึงเจ็ดโมงสามสิบวันนี้เจ็ดโมงสิบสี่ค่ะทุกคน แล้วรถก็มาเร็ววันที่เราถ่ายคลิปนะคะ แล้วเราก็จะตื่นไม่ทัน ใช่ แต่ก็ตื่นทันแล้วเราก็มาทัน เข้าแถวกัน
ภาษาอังกฤษวรรณคำวันนี้นะครับวันเสียงการพูด
ใช่ ตอนนี้เรา เราเข้าแถวเสร็จเราก็คาบแรกเราจะไปเรียน
นะครับนักเรียนสนใจด้วยนะครับ
ของอาจารย์เพลินพิศนะคะ
อย่างน้อยครูเคยบอกแล้วว่า
ไม่เห็นเลยอ่ะ แสงแดดมันจ้าซะเหลือเกิน
นี่นะทุกคนเราก็กำลังจะเดินไปที่ไหนสักที่ที่ไม่มีแสงแล้ว
งั้นหนูอยู่ม หกแล้วนะคะพี่พี่ พี่ค่ะ มหกแล้วนะคะพี่
เราอยู่ถ่ายกับตัวเอง
อยู่กับเราอีกแล้ว
ให้ present งานกัน
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
เพื่อนๆก็ present อยู่ แต่เราต้องทำอะไรคะ
เดี๋ยวตุ๊กแกยิ้ม
คนตอนนี้
เรากำลังจะไปกินข้าวกัน เรนนี่จะพาไปกิน
นี่ก็อยู่ด้วยกันแต่เช้านะคะ
ตอนเย็นเราก็จะอยู่ด้วยกันค่ะ เพราะว่าเราขึ้นรถคันเดียวกันนะคะ
นี่นะคะก็คือเพื่อนเราอีกคนนึงที่ชอบมานอนบ้านเราวันเสาร์อาทิตย์บ่อยๆนะคะ
เปิดแมสเปิดแมส
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับหมิ่นมิ้นแม่แม่ ตุนตูนแล้วก็จ๋าจ๋า จ๋าจ๋า กับหมิ่นมิ้น แม่แม่กับตุนตูน
เอ้ยมันเป็น vlog ของเธอนะแต่ฉันอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยวันนี้
ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน
อย่าเห็นหัวเมง